สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พบกันในป่าอีกแล้วจ้า เปิดคลิปมาก็เจอแบบนี้ใจละลายเลยค่ะ นี่เลย ป๊าด โอ้ย แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย วันนี้ คุณแรมโบ้กำลังเดินทางไปส่งผักกาดหอม ตักบลูเบอร์รี่ให้กับคุณครูอิงริสนะคะ ท่านก็จะเอา 10 ลิตรนั่นแหละ แล้วคุณแรมโบ้ก็จะกลับมารอรับลูกค้าที่ระเบียงทรัพย์จ้ะ ก็จะมารับทั้งเห็ดแล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ หอมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสั่งกันเท่าไหร่จ้ะ วันนี้อากาศอึมครึมนะ บรรยากาศที่เหมือนกับฝนจะตกอบอ้าวนะคะทำให้เห็ดเกิดดีจ้ะ จะเก็บเห็ดตามไหล่ทางจนกว่าจะถึงป่าบลูเบอร์รี่ เวลาเร่งรีบมากจ้ะ วันนี้หอมจะนั่งตัดขาในรถนะคะ น้อง ขายาวมาก เห็ดซืนฝน เห็ดสดชื่น พอโดนฝนจ้ะ เห็ดกับใบไม้แห้งก็จะเหมือนกัน สดชื่นจริงๆ เห็ดหน้าผาน้อย คอยรัก เสียงฮิปฮอปก็จะเปิดเพลงดังหน่อยค่ะ เวินๆเลยพี่น้อง ในจุดที่เคยเก็บนะ เห็ดสเตนซบจ้ะ ขาสั้นๆ 2 วันไม่ได้มา นี่ โอ้ ยากันยุงหล่น ก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ เป็นเชื้อเป็นแนวต่อไป ล้ำหน้าไปก่อนนะพ่อ เดี๋ยวเดินตาม เห็ดผึ้งหวานจ้า รอดไหม แข็งนะ เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู เฮ้ย แม่นอีหลี ดอกใหญ่อยู่นู่นเด้อ ดอกน้อยอยู่นี่จ้ะ นี่จ้า เก็บ เก็บ เหมือนรอยไถแปพี่น้อง เหมือนรอยไถแป ดินแปนเอิดเติด รอยหมูป่าพญาเขี้ยวทน ดุดดุน หาขาเห็ด <laughs> หาเห็ดจ้ะ คนก็หา คนก็หา สัตว์ก็หา น้องพี่โบอยู่ตรงนู้นนะ หอมก็เข้ามาป่าสนเหมือนเดิม ตามต่อตามเสียงพี่โบจอดรถอยู่นี่แหละ ไหมคะ ตัดขาแน่นอนนะคะ ทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวไปด้านนอกมันหาที่จอดรถยากจ้ะ คุณแรมโบ้เขาจะเอาเห็ดกลับก่อนนะคะ รวมๆ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ เก็บไม่ทันแล้วนะคะบลูเบอร์รี่ พอเห็นลง lingon ก็อยากได้ lingon อีกแล้วจ้ะ เพราะว่าถิ่นนี้มันไม่ใช่ถิ่นของ lingon นะ lingon จะต้องอยู่ทางสโมแลนด์นะคะ อยู่ทางเมืองเดิมจ้ะ โอ้สวยนะคะเนี่ย ชมไม่ได้เลยนะลูกเหลืองใช่ เนี่ย ด้วงดินฮอน พรุ่งนี้ฝนจะตกค่ะ ก็ต้องรีบเข้าป่านะคะ อย่างที่บอกนะพี่น้องเอาไปขาย ก็ต้องปาดออกเยอะหน่อยจ้ะ อย่าบ่นเด้อ คนซื้อเขาก็อยากจะซื้อของดีๆจ้ะ ราคาก็ไม่ใช่น้อยนะ หอมหมอบอยู่ใต้ต้นสน ด้านไหนนะคุณแรมโบ้ไม่เห็นนะคะ ใกล้จะถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้องเพราะว่าเรามาทางลัดเนาะเพราะว่าคุณแรมโบ้บอกว่าอยากได้บลูเบอร์รี่ ก็หาเห็ดเพิ่มค่ะ นี่เราก็ เอาซ่อนไว้ในมอสนี่แหละ ให้เป็นเชื้อลุงเชื้อรา เผื่อมันมีสปอร์ติดอยู่ ค่ะณเวลานี้ได้เท่าไหร่ก็เอาจะมีราคาหมดพี่น้องปาดงามเกิน จั๊วจั๊ว เห็ดผึ้งขมจ้ะ เบสสวาม นี่ของข้าพเจ้าเอง เสียงคุณแรมโบ้เลื่อนรถจ้ะ เอาใช้ได้ไหม เอาขาจ้ะ ตอนนี้มาถึงป่าแล้วจ้า คุณแรมโบ้มาส่งไว้ริมทางนะคะ พี่น้องเอ้ย มาดูมาดูก่อนจะตักจะโกยจ้า เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง ทั้งดงทั้งป่าเด้อจ้ะ นี่นี่ นี่ อู้ ตาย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  ว้าย ดกคักดกแน่ จะทำเวลานะพี่น้องค่ะ ทำเวลาเพราะว่า พรุ่งนี้ฝนตกด้วย มาดูค่ะ โอ้ ตาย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  จะรีบเก็บแล้วทีนี้ ให้พี่น้องดูก่อนจ้ะ สะออนคักพี่น้อง เงินคำกำแก้วทั้งนั้นเด้อค่ะ นี่นี่ หน่วยองโป่งเองเป้ง เก็บแล้วจ้ะ เก็บเลยค่ะ ทีนี้ลุยเลยค่ะ ลุย โอ้ย ใจละลายใจละลาย ดกคักดกแน่ ตักแป๊บเดียวลิตรแป๊บเดียวลิตรจ้า อู้ น้องจ๋าใจละลาย <laughs> ครั้งแรกในรอบปี เจอผลไม้ดกขนาดนี้ ตักไม่เท่าไหร่เองนะคะ ดูสิคุณแลมโบ้ บอกว่ากำลังเดินทางมาหานะ ขาย เห็ดขายผลไม้แล้วจ้ะ แกไปประมาณสัก30 นาทีมั้งเนี่ย หู ตายตายตายดู ดกมาก ดกมาก ฟินมากจ้ะวันนี้โชคดีที่สุดเลย โชคดีมากดูพี่น้องขา เงินคำกำแก้ว เต็มนี่ ของฟรีมีอยู่ในป่าเทวดาดูแลไว้ให้แค่ขยัน เก็บก็ไปแปลเป็นเงินเป็นทองจ้า ใกล้จะเต็มถังใหญ่แล้วนะ ถังนี้ก็15 ลิตรแล้วเนี่ยอู้ คุณเลมโบ้มาแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าร้องโอ้โอ้โอ้ <laughs> ดูค่ะ ดูบลูเบอร์รี่ ทักเข้ามาแฮนซาโพ ทักเข้ามาเพาะกระแบนสเกง หน่วยอ่อนป้นเอ็นเป็นพี่น้องดู ล้นพี่น้อง โอ้โห สุดยอดสุดปิงสุดปัง อย่า เต็มถังใหญ่แล้วพ่อ 15 ลิตรจ้ะ โห สวยมากเลยพี่น้อง ถังใหญ่ พี่โบถอดเสื้อแล้วจ้ะ ถอดเสื้อแล้ว โอ้ย ผลไม้ของเรา นี่จ้ะพี่น้อง เต็ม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  พี่โบอยู่นี่จ้ะ หอมบอกว่าขอพักนิดนึงนะ เพาค่ะ ก็คือ พักนิดนึง เดี๋ยวจะชิมบลูเบอร์รี่ ให้กับ FC ชม แล้วก็จะมา บอกนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ คุณพี่ปราณีค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นคุณพี่ปราณีมีรุ่งเรืองหรือไม่ค่ะ พี่สาวทางใต้นะคะ บอกว่า ผักกาดหอมช่วยชิมบลูเบอร์รี่ ให้แลที่ค่ะ บอกว่าตั้งแต่น้องเก็บมายังไม่ชิมให้ชมเลย คือการเก็บเนี่ยมันเร่งรีบ ก็ ต้องถอดถุงไม้ถุงมือจ้ะ หอมก็ไม่ค่อยได้ชิมให้ชมเนาะพี่น้องมันสนุกกับการเก็บ <laughs> มากกว่า การกินจ้ะจ้ะวันนี้ก็จะมา เก็บแล้วก็ชิมให้พี่น้องได้ชมจ้ะคือต้องเก็บมือนะคะ เนี่ย <laughs> คุณแรมโบ้ก็ตื่นเต้นอยู่กับบลูเบอร์รี่เลยค่ะ ถ่ายรูปเอาใหญ่เลยดกมาก ดกมาก ชิมตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปชิมในสวนนะคะ ถ้านกไม่เอาไปกินก่อนนะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่ป่านะคะบลูเบอร์รี่ป่า ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ที่ นำเข้า บ้านเรานะจ๊ะ ต้องเข้าใจด้วยค่ะบลูเบอร์รี่ที่ หลายๆท่านซื้อ ทานที่บ้านเราน่ะ เป็นบลูเบอร์รี่ฟาร์มจ้ะบลูเบอร์รี่ฟาร์มบลูเบอร์รี่ในสวนจ้ะ เหมือนอย่างที่ผักกาดหอมปลูกนะคะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่ป่าจ้ะ เขาก็นำไปทำแยมนำไปทำ เครื่องสำอางทำน้ำดื่ม โอ้โหตายแล้วนึกไม่ออกมันเยอะมากนะ แล้วมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะ นะคะ บำรุงสายตาบำรุงเลือดฝาด ล้างอนุมูลอิสระนะคะบำรุงผิวพรรณด้วย โอ้ยมีทั้งยาสระผมมีทั้งเครื่องสำอางมีทั้ง เครื่องดื่ม ทั้งทำคุกกี้ขนมปัง มีประโยชน์มากมายค่ะ ที่มากมายก็คือแยมอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะพี่น้อง บำรุงเลือดฝาดบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตาจ้ะนี่ หวานหอมอมเปรี้ยวสัก 1 หรือ 2% ตามรสชาติของผลไม้พี่น้อง พอทานเข้าไปปากดำปี๋เลยแหละ อร่อยจ้ะ บลูเบอร์รี่ทานเยอะท้องผูกนะคะ ลิงงอนทานเยอะท้องเสียจ้ะ เพราะฉะนั้นผสมกัน เวลาทานจะอร่อย ต้มน้ำซับ น้ำดื่มก็เหมือนกันจ้ะ มันจะลงตัวเลย บลูเบอร์รี่เหมาะสำหรับคนที่ท้องเบานะคะ ลิงงอนเหมาะสำหรับคนที่ท้องหนักจ้ะ ลิ้นค่ะลิ้น <laughs> คุณแรมโบ้ก็ตักใหญ่เลยจ้า แล้วก็นั่งชิมเพราะว่าเราทำงานคนเดียวได้ถังใหญ่แล้วค่ะ มันใกล้แม่น้ำจ้ะพี่น้องผลไม้มันถึงชุ่มนะคะ มันไม่ได้อยู่บนที่สูงที่มันมีแดดแรงจัด ป่าทุกป่ามันก็มีต้นบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลหรือไม่ได้ติดลูกทุกที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันยากแก่การที่จะหา ถ้าเรามีป่าที่เราเคยเจออยู่แล้ว มันก็ง่ายกับการเก็บเพียงแค่เดินมาเก็บในจุดดั้งเดิมทุกๆปีนะคะ เดี๋ยวขอตักบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปตามขั้นตอนจ้ะ ตอนนี้นั่งชิวๆแบบสบายมาก นั่งอยู่บนหัวตอจ้ะ บอกคุณแรมโบ้ว่า ให้มานั่งตรงนี้นะ เขาบอกว่าเขายังไม่เหนื่อย ฟันดำ <laughs> โอเคจ้ะ สู้ๆ สู้ๆค่ะ น้ำขึ้นต้องรีบตักค่ะ ผลไม้ดกก็ต้องรีบโกยนะคะ ช่วงทำเงินทำทองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่บอกพักบ้าง หยุดบ้างนะคะ ช่วงนี้พักไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันที่ 16 เดือนนี้เขาก็จะเปิดการล่าสัตว์แล้วค่ะ การเก็บผลไม้ของเราก็จะลำบากแล้ว ตรงนี้ก็30กว่าลิตรแล้วค่ะ ชวนคุณแรมโบ้กลับบ้านแล้วค่ะ แกบอกว่าให้เต็มถังของแกก่อน ถังเล็กนะคะ เก็บอีนุ่นจ้ะ ดกมากพี่น้อง เป็นวันแรกแห่งปีเลยนะที่บลูเบอร์รี่ดกแบบนี้จ้ะ ได้แล้วจ้ะ นี่ของคุณแรมโบ้ เก่งมาก เก่งมากเลย Jätteduktig min älskling.
Mm.
เก่งมากค่ะ แกบอกเอารูปให้หน่อย ไอ้หนุ่มเสื้อขาด <laughs> Trasig skjorta.
Trasig skjorta.
เออ
Mm.
Trasig skjorta.
Det är bra.
เสื้อขาด
Ventilation.
เออเขาอย่าทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของนางไพรแล้วค่ะ ที่จะต้องแบกพวกนี้ไปนะ คุณแรมโบ้ก็จะช่วย หอมบอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยว ก็แกก็อาจจะถือย่ามอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะสะพายไปจ้ะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมไปตามขั้นตอนนะ เพราะว่าเราจะต้องแบกเอาผลไม้ไปขึ้นรถจ้ะ นู่นจ้ะรถ Bilen.
Mm.
Älskling, inte envis. ที่รักอย่าดื้อ หิ้วไปแล้วพี่น้องอ่ะสองอันเล็กจ้ะ หอมบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยมา หอมก็จะแบกอันนี้นะคะ แล้วก็มีเป้สองอัน ไม่ยากค่ะ อันนี้ก็คือเอาขึ้นหลังเลย ฮัลโหลครับหนีทางแม่เลย เดี๋ยวไปเอาลูกขนของก่อนลูกหืมโอ้โห ดูครับคุณครับ อุ้ยหนี Akta Akta på dig. Akta på dig. หนีเร็วหนีหนีหนีอ้าวโอ้โห เจอนักเลงนอนขวางทางเลยครับ คุณครับ <laughs> วิ่งมาจากในสวนข้องยอกข้องยอกได้ยินเสียงรถมา อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ Akta på dig. คิเล <laughs> พ่อหัวเราะฮัลโหลหนีอ้าว Akta på dig, akta på dig ห่วยอู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาถึงก็เอาพัดลมเป่าใบออกแทบหมดแล้วนะคะ ก็จะเลือก
Korv.
เลือกง่าย Tack så mycket, älskling.
Det är korv.
อ๋อคุณแรมโบ้เข้าไปทอดไส้กรอกนะคะ แกกำลังทานอยู่ ทอดไส้กรอกเลี้ยงแม่บ้านจ้ะหอมก็ มาดูแลเรื่องบลูเบอร์รี่นี่แหละ เลือกง่ายละทีนี้ใบหายไปหมดละ พ่อครัวกำลังทานไส้กรอกอยู่จ้ะ Tack så mycket älskling.
Varsågod.
ยื่นให้แล้วหอมมือยังไม่ได้ถอดถุงมือจ้ะ โคนะคะไส้กรอกแล้วก็ brödkorv อะไรป๊าป๊า
Va?
Brödkorv
Korv och bröd.
อ๋อ korvbröd ขนมปังที่ทานกับไส้กรอกจ้ะ แล้วก็ผักสดๆเต็มถาดเลยค่ะ อันนี้จะเอามายำหมูยอนะพ่อก็เอาออกมาด้วยผักกาดหอมจ้ะ สดๆพอเขาก็ทานกับเลิกนะคะนี่หอม หอมเจียวจ้ะนี่จ้ะ โอ้โหผักเพลค่ะผักเพล ดูใบ แห้งของบลูเบอร์รี่เต็มเลยค่ะ เพราะว่าหอมใช้พัดลมเป่าออกนะคะ ว้าว Ser gott ut älskling.
Det är mums. Förbannat.
น่าทานจังเลยที่รักบอกเขา ชีวิตสุดอินดี้ <laughs> โอ้ว้าว
Mm.
<laughs> อืม Gott.
Mm.
อืม โอ้ยหิว